คือเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 มีเหตุการณ์ ยิง น้องสาวของคุณหมอที่เป็นคุณหมอเหมือนกัน ที่สภ.บางปะอินอยุธยาในพื้นที่นะครับ แล้ว คดีเนี้ย ก็มีเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ร้อยเวรของสภ.บางปะอินที่เป็น ร้อยเวรที่เคยทำคดีน้องหญิงนาฬิการยาวิราชเนี่ยเป็นร้อยเวรในคดีนี้นะครับ แล้วก็มีการเก็บอาวุธปืน นะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมแมกกาซีน2แมกกาซีนแล้วก็โทรศัพท์มือถือ2เครื่อง แล้วก็มีเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บ นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดในพื้นที่เกิดเหตุนะแล้วก็มีหมอ มาชันสูตรนะครับ การเสียชีวิต ประเด็นแรกคือ1หลังจากที่มีการ เอาศพไปผ่าพิสูจน์ศพที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็พบว่าคุณหมอเนี่ยได้มีการลงความเห็นว่า ผู้ตายเนี่ย มีการพบสารยานอนหลับอยู่ในร่างกายนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ก็คือ ผู้ตายเนี่ยถูกยิงด้วยการ เอาหมอนกดทับที่หน้าอก แล้วก็ใช้ปืนยิงทะลุหน้าอก นะครับ ทะลุหน้าอกนะครับอันนี้นะครับเป็นผล แล้วก็ ประเด็นที่คุณหมอนิติเวชเนี่ยยืนยันก็คือว่า ผู้ตายเนี่ยอาจจะยิงตัวตายหรืออาจจะมีผู้ทำให้ตายก็ได้ ซึ่งคุณหมอนิติเวชเนี่ย ก็ไม่ฟันธงว่า ยิงตัวเองตายหรือมีผู้ทำให้ตายนะครับ ประเด็นต่อมาคือหลังจากที่มีการ ผ่าพิสูจน์ศพออกมาแล้วเนี่ย ก็ไปดูผลของพิสูจน์หลักฐาน ก็พบว่ามีข้อพิรุธก็คือ ผู้ตายก็เหมือนที่คุณหมอนิติเวชพูดนะครับ มีการยิงทะลุผ่านหมอน แล้วก็ทะลุผ่านหน้าอกแล้วลงมายังพื้น นะครับพื้นที่ใต้ที่นอน นะ ทีนี้สภาพศพเนี่ย น้องที่เสียชีวิตเนี่ยคุณหมอเนี่ย มีการนอนตะแคง นะครับแล้วก็เป็นคนที่ถนัดขวาแต่ปืนอยู่ทางซ้ายอันนี้คือความผิดปกติประเด็นสองถ้ายิงในท่าตะแคงนอนเนี่ย กระสุนจะต้องทะลุผนังไม่ใช่ไปทะลุพื้นนะครับ แล้วก็มีมูลเหตุจูงใจ ในการทะเลาะวิวาทกับ คนสนิทนะครับกับครอบครัวคนสนิทนะ ประเด็นต่อมาคือ พนักงานสอบสวนเนี่ยคดีนี้ก็คือร้อยตำรวจเอกประเสริฐศักดิ์เนี่ย นะ ก็มีการเอาอาวุธปืนที่ยึดได้จากที่เกิดเหตุเนี่ย เอาไปขายนะครับหรือลักไป แล้วก็ทำหายไปนะอ้างว่าทำหายไป ประเด็นต่อมาคือคดีชันสูตรการตายเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 นะจนถึงปัจจุบันเนี่ยร่วมกับรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ย ก็ไม่ได้มีการทำคดีชอ นะครับให้เสร็จสิ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึงมาร้องขอให้กองปราบปรามเนี่ย ช่วยรื้อคดี ของน้องสาวคุณหมอเนี่ย ขึ้นมาใหม่เพราะเรามีพยานหลักฐาน 90% ที่เชื่อว่ามีผู้ทำให้ตายนะครับ ทั้งพิสูจน์หลักฐานทั้งตัว หมอนิติเวช นะครับ แล้วก็ภาพประกอบต่างๆที่จะให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูภาพ คุณหมอช่วยถือ นี่คือสภาพที่ผู้ตายเนี่ย วันเกิดเหตุ ผู้ตายถูกคลุมด้วยศีรษะ เอาผ้าห่มคลุมทั้งหมด นะ แล้วก็มีการนอนหลังจากที่เปิดผ้าห่มออกแล้วเนี่ยผู้ตายเนี่ยนอนตะแคง นะครับ เอาปืนก็ ไม่ตรงกับ มือที่น้องเขาใช้เพราะน้องเขายิงปืนไม่เป็น นะ เนี่ยอันนี้ผมให้ดูตัวอย่าง นะครับ อันการยิงตัวตายลักษณะแบบนี้ จะไม่ใช่เป็นการยิงตัวตาย อย่างที่พนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินสรุป นะครับ ผลนิติเวชเนี่ยนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ย ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่า เนี่ย มีผู้อื่นทำให้ตายก็ได้ ผลนิติเวชนะครับมีผู้อื่นทำให้ตายก็ได้ อันนี้ปืน ที่พนักงานสอบสวนลักไป เป็นปืนก๊อกนะครับ9 มม. ผลิตที่ประเทศออสเตรเลีย เป็นปืนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ พนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินลักไปขาย แล้วก็ไปทำลายหลักฐานทั้งหมด นะครับสำนวนชันสูตรการตายเนี่ย ก็ตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปัจจุบันน่ะ อยู่ที่พนักงานสอบสวนเอาไปไว้ที่บ้าน นะครับไม่ได้เอามาไว้ที่โรงพักเพิ่งไปตามมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากที่ผมไปร้องผู้การจังหวัดอยุธยา
ที่ความจริงมันปรากฏอะค่ะ เพราะจริงๆเราก็สงสัยมาตลอด2ปีเนาะ ว่าน้องเราน่าจะมีผู้ทำให้เสียชีวิตนะคะ
อืม
นั่นแหละ
อย่างตอนนั้นที่เราไปเจอสภาพศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยครับคือมีอะไรที่มันผิดสังเกตในความรู้สึกของเราตอนนั้นบ้าง
ค่ะ มีเยอะหลายอย่างมากค่ะ
อืม
ก็
อะไรบ้าง
พูดดังๆคุณหมอ
คือทั้งผ้าที่คลุมมิดตัวน้องเลยอะค่ะ
อืม
คือเราไม่เห็นว่าน้องอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วเราเปิดผ้าขึ้นไปเราถึงจะเห็นว่าน้องอยู่
อืม
เนาะแล้วก็ลักษณะที่ต้องเอาหมอนมาปิดหน้าอกตอนยิงอะค่ะ ซึ่ง เราก็ไม่คิดว่าคนที่เขาทำเองอะ เขาจะทำในรูปนั้นเนาะเพราะอันนี้มันเหมือนแบบปกปิดน่ะว่าไม่ให้เสียงมันดังอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วน้องเราเองก็ไม่ใช่คนยิงปืนเป็น
อืมแต่ปืนเป็นของเขาใช่ไหมครับ
เออ แล้วก่อน ปืนเป็นของเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
เขาก็เลยมี plan ว่าฉันจะต้องไปหาอาวุธมา ประมาณนั้นค่ะ
อืม ผู้ต้องสงสัยรายนี้เลย
คือจริงๆผมรับการร้องเรียนคุณหมอเนี่ยเรื่องปืน
อืม
ที่ประเสริฐศักดิ์เอาไปขาย แต่นี้พอเราได้เห็นผลนิติเวชเนี่ย เราถึงเริ่ม ดูว่ามันไม่ใช่คดียิงตัวตายเป็นคดีฆาตกรรม
อืม
แล้วก็เราก็ไปดูผลของพถ.ดูของอะไรต่างๆ จึงมีการไปตามคดีชันสูตรการตาย
อืม
ก็เพราะว่าสำนวนไม่มีอยู่โรงพัก แล้วก็ปืนก็หายไป
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Daily News Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 นาฬิกาทาง Daily News Online.